ถนนเส้นทาง นาทับ ริมทะเล นะครับ เริ่มสตาร์ทจาก ตลิ่งชันจะนะ โอ้โหบรรยากาศ
โอ้
สวยมาก ริมทะเลนะครับ โอ้โหร้านรวง นะครับ น่าถ้าดูข้างหน้าเลยน่าจะมีงาน
ก็เลี้ยงมา
อะไรสักอย่าง
เข่งมาเข่งมา
ครับ กิจกรรมอะไรครับเดี๋ยว เราดูนะครับรู้สึกว่ายังไม่ตื่นกัน
ขึ้นไปเดี๋ยวแข่งมาแล้วนะแข่งมาแข่งมาแข่งมา
อ๋อ เข่งม้านะครับ กลุ่มมีดีนาทับ อ๋อนี่ไป นี่วังน้าววังน้าววังน้าว